บริษัทวันนี้ค่ะ
ครับโอเค
ค่ะก็ในนามของตัวแทนของนาวาเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะแล้วก็วันนี้เราได้มาเปิดตัวภาพยนตร์ด้วยร่วมกันทั้งสามเรื่องนะคะของร่วมกับวางเวลาสตูดิโอในของ นาวาก็จะเป็นในส่วนของผัดไทยบ็อกซิ่งซึ่งจะเป็นดราม่าแอคชั่นส่วนของ อีกเรื่องนึงนะคะก็จะมี E สิบสาม แล้วก็ปอบ ห้าจี อันนี้ต้องให้พี่ตั้มอธิบายนะคะว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง
ครับก็ E สิบสาม กับปอบ ห้าจี จริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อนอื่นย้อนกลับมาหน่อยว่าระหว่างวางเวลากับนาวาเนี่ยเราคุยกันมานานมากเนาะปอบ ห้าจี
ใช่
คุยกันสองปีบวงสรวงไปแล้วนะครับทีนี้เนี่ยด้วยภาวะต่างๆมันก็เลยทำให้ยังไม่ได้ลงล็อกแต่ตอนนี้เนี่ยพอเรากลับมาอีกรอบนึงเนี่ยเราก็
ครับ
จับมือร่วมกันอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับ ใช่แล้วก็มาเดี๋ยวเดี๋ยวพูดรายละเอียดให้ก็คือว่าหลายคนอาจจะถามว่าเอ๊ะสองปีนานไปไหมสำหรับภาพยนตร์ทั้งสามเรื่องนะฮะไม่ว่าจะเป็นปอบ
ครับ อ่ะ
ห้าจี E สิบสาม แล้วก็ผัดไทยบ็อกซิ่งซึ่งผัดไทยบ็อกซิ่งจริงๆอ่าเป็นโปรเจกต์ที่มาล้างท้ายๆเนาะแต่เราก็เห็นว่าในเมื่อตกผลึกสามเรื่องพร้อมกันและระหว่าง นาวากับวางเวลานะครับเราก็เลยเรียนเชิญสื่อมวลชนทุกคนทุกท่านรวมถึงนักแสดงนะฮะไม่ว่าจะเป็นแม่แอ๊วอัมพาภูสิทธิ์หรือว่าพี่อุ้มวิริยาน้องชาไทย
พี่เอพศิน
น้องบัวนะครับน้องพี่เอพศินหรือว่าน้อง
แม่หน่อย
ปุยฝ้ายแม่หน่อยนะครับผมจะได้ตามกันมานะครับก็เลยอยากบอกตรงนี้ว่าจริงๆภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง ใช้เวลาค่อนข้างเยอะเนาะกว่าจะเขียนบทกว่าจะจะพัฒนาบทอะไรประมาณนี้ตอนนี้ สิ้นสุดการรอคอยเนาะซึ่งเราสามเรื่องเราจะเริ่มจากผัดไทยไปก่อนไป E สิบสาม ไปปอบ ห้าจี ภายในสามเรื่องนี้เราต้องเสร็จก่อนปีหน้าแน่ๆนะฮะภายในสิ้นปีหน้าเราจะได้ชมกันนะครับส่วนในรายละเอียดอื่นๆใครรับบทอะไรเป็นยังไงก็ เดี๋ยวเราให้แต่ละคนแต่ละท่านพูดกันดีกว่านะอ้า
เริ่มจากแม่แอลเลย
คุณแม่สุดสวย
สามเรื่องเลย
ค่ะ เรื่องแรกก็น่าจะเป็นผัดไทยนะคะ ดูหน้าแล้วก็คงจะรู้อะค่ะ ไม่แคล้วอะต้องเป็นคนขายผัดไทย ถ้าขายผัดไทยเฉยๆมันไม่เด็ดค่ะมันต้องเป็นแม่ของใครคนใดคนหนึ่ง ต้องตามดูนะคะ ว่ามันแค่ไหนแต่แม่ก็มันไปด้วยแหละ ส่วนปอบ ห้าจี เออ
เล่นเป็นนะฮะ
ต้องบอกเลย เล่นคนดีไม่ได้ค่ะ
<laughs>
คนร้ายก็ไม่ดี ผีดีไม่เอ่ย แต่ว่าเขามี
อ่าเป็นลูกพี่ลูกน้องอ่า
พี่หน่อยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น หรือดูผีกับผีตีกันดีกว่าค่ะ
แล้วก็
แล้วก็อีกเรื่องนึงคือ E สิบสาม
อี
E สิบสาม
อันนี้
นี่คอยดูแล้วกันนะคะ จะไม่บอกอะไรเลย
อืม
บอกแค่ว่าขนลุกทุกเวลา นะคะ อ่ะ
ครับ
พี่อุ๊บพี่อุ๊บพี่อุ๊บอ่ะ
บอสขาบอสตั้มบอสทีหนูเล่นสามเรื่องควบเลยนะคะควบทีเดียวเลยค่ะถ้าตัวบอเกี่ยงค่ะก็
อุ้ย ขนลุก
เออ
ในเรื่องที่ฟังเขาผัดไทยบ็อกซิ่งเขาบอกว่าเป็นนักมวยกระเทยโหด
โอ้
อื
สมบทบาทเลย
สมมติว่ามีผู้ชายทั้งค่ายพี่จะทำอะไร
จับดูแพ็กก่อนว่ามีแพ็กไหม <laughs> ก็ถือว่าเป็นอีกบทบาทหนึ่งนะครับก็ขอขอบคุณอาทีมงานนะที่เลือกพี่อุ๊บให้มารับบทอ่าสำคัญและที่สำคัญประกอบกับตัวแม่คนนี้เป็นแฟนคลับอัมพาบุตรสุดยอดมากๆยิ่งเก๋ายิ่งแก่ยิ่งบอกยิ่งแก่ยิ่งยิ่งยิ่งมีเวลาในการทำงานมากก็ยิ่งเก๋าเราบอกยิ่งแก่ไม่ได้เนาะเพราะเขายิ่งสวยนะครับสุดยอดได้มาประกบกับดาราคุณภาพมันทำให้เราฮึกเหิมมีกำลังใจในการที่จะทำผลงานให้ดีและเชื่อมั่นว่าสามเรื่องนี้คงจะเด่นติ้งกระจุยกระจายอลังปังปุริเย่เฮ้ อาจารย์ไทยใหม่
พวกคร่ำบอด
ครับสวัสดีครับผมชาไทยนะครับก็รู้สึกว่า ดีใจนะครับ ครับผม รู้สึกดีใจนะครับเพราะว่าได้เล่นบทที่ตัวเองชอบครับก็คือบทนักมวยครับปกติก็ เล่นกีฬามวยมานานแล้วนะครับก็ชอบเพราะว่าปกติ
ชอบกีฬาในร่ม
กีฬาในร่ม เตะกระเทยไหม
ถ้าถ้าพูดไม่ดีก็ก็มีคิดอยู่
ไม่เกิด
ครับก็รู้สึกรู้สึกดีใจมากครับเพราะว่าตรงกับ character ตัวเองแล้วก็แบบตรงแนวตัวเองนะครับที่ตัวเองเล่นนะครับรู้สึกดีใจมากเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีเล่นซิทคอมหนังอีสานหนังอะไรก็ไม่รู้ผมก็รู้สึกว่าแบบ เป็นประประสบการณ์ใหม่ก็ได้ความรู้แล้วก็ acting อะไรมาเยอะแต่ว่างานนี้ผมว่าผมเต็มที่แน่นอนครับ
มาดูกันนักมวยโหดกับกระเทยโหดเจอกันจะเกิดอะไรขึ้น
เห็นว่ามีนักมวยถอดเสื้อด้วยใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวผมปิดต่อเลย
น้องชายน้องชาย
ว่า
ครับผมผมฮวดปัญชวิทย์นะครับ
เขาผลงาน
ครับผลงานเรื่องที่แล้วก็เป็นพระเอกครับผมดักล็อกล็อกดาวครับคุณตุบสายดาวปิดเมืองกัดครับผม แล้วเรื่องต่อไปก็จะมีนี่แหละครับที่แถลงกันสามเรื่องก็มี ผัดไทยบ็อกซิ่งแล้วก็มีปอบ ห้าจี เนาะแล้วก็มี E สิบสาม ส่วนบทก็ บอก อืมบอกได้ไหมนะเดี๋ยวขออุบไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวรอลุ้นกันว่าบทจะเป็นอะไรนะครับ
ทำไม
ขอพี่ขอพี่อุบไปก่อนไม่ใช่ครับ เดี๋ยววันที่เรา บวงสรวงอีกรอบนึง วันรอบสื่อเดี๋ยวจะมาบอกนะครับว่าเป็นบทอะไรขอเก็บไว้เป็นความลับกันครับ
อ่าน้องฝ้าย
ไปเฉลยตอนหนังออน
นี่ไม่ใช่นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ชื่อปุยฝ้ายนะคะชื่อธีรดาจันทีค่ะก็ก่อนอื่นก็เคยร่วมงานกับกับป้ามาแล้วนะคะก็ป้าก็คงเห็นความสามารถของเราเนาะก็เลยดึงมาร่วมงานทีเดียวสามเรื่องก็ตอนนี้ผมก็ประกวด Chinese International จังหวัดแพร่ด้วยนะคะดีใจค่ะเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องอีศึกษาที่จะมีความหล่อความ real ความ dark ส่วนเรื่องที่สองก็จะเป็นเรื่องปอบก็จะ เป็นผีที่แบบสนุกเฮฮา
ผีสวยเป็นผีสวยครับ
เป็นผีสวยไม่ทราบค่ะ
ผีจีนปะ
บอกด้วย
เป็นนางเอกหรือเปล่า
อ่า
เรื่องเรื่อง
ค่ะเป็นนางเอกเป็นนางเอก
ดังด็อกดักด็อกอะเล่นเป็นอะไร
ดาร์กด็อกเล่นเป็นนางเอกค่ะ
เออบอกเขาด้วย
ส่วนเรื่องที่สามก็เป็นผัดไทยบ็อกซิ่งนะคะก็ส่วนตัวแล้วหนูสามารถต่อยมวยจีนได้อยากที่เก่งมากก็รอดูนะคะ
จริงเหรอ พูดภาษาจีนได้ได้ไหม
ได้อยู่
สักหน่อยสักหน่อยสักหน่อย
เจ้าหน่อย
แนะนำตัวเองเป็นภาษาจีน
พรีเซนต์
大家好，我叫严心妍，我怀福代怀福代的代表他แพรค่ะ
โอเค
ค่ะ今天我很高兴，谢谢他们
อ่า
ค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
น้องชุดแดงอ่ะน้องชุดแดงอ่ะ
อ่านักแสดงอีกท่านหนึ่งแนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะแจงนะคะหรือในวงการเขาเรียกแจงโรสนะคะก็วันนี้ได้มาเป็นอีกหนึ่งนักแสดงเรื่องของผัดไทยบ็อกซิ่งค่ะยังไงถ้าได้รับบทไหนให้ฝากติดตามกันนะคะ
อ่า
ครับที่ย้อนย้อนกลับมาที่วางเวลากับกับนาวาครับว่าเป็นยังไงอ่ะพี่พี่จิ๊บกับพี่เอ๋แหละ
ค่ะ อ่ะเราสองคนเลยค่ะก็ในส่วนของวางเวลากับนาวาที่มาจับมือร่วมกันก็คือเราก็รักกันแหละเนาะ เราก็รัก
เอาเอ๊ะยังไงเนาะ
อันนี้เป็นมุกเป็นมุกเรารักกันแล้วก็คือคือด้วยความด้วยความ
ยังไง
เหมือนมีปม
ที่ เรา แอบ
แอบกัดกันเออ
แอบมีปมแอบกัดกันนิดนึงไม่หรอกก็คือว่าด้วยเรามีความคิดเห็นตรงกันว่าควรจะทำอะไรช่วงไหนเวลาไหนและเวลาไหนเหมาะสมอย่างในเรื่องของผัดไทยบ็อกซิ่งตอนนี้พัฒนาบทไปแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่พี่ตั้มเป็นคนเขียนบทนะคะส่วนพระเอกและนางเอกรับรองซิกแน่นอนเป็นคนเป็นนักแสดงชื่อดังในเมืองไทยแน่นอนค่ะ ค่ะพี่เอกค่ะในส่วนของวางเวลา
พี่เอ๋มีความในใจอะไร
ส่วนของวางเวลานะคะ ก็จะทำให้ดีที่สุด เพราะว่าลูกๆเราหน้าตาดีต่อทุกคน
อ๋อไม่ไม่ให้ยอมไม่ได้
ค่ะก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะ คอยติดตามผลงานของพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่
ครับ
วัน
ะ
วันนี้ทำไมคุณทีมชาติไทย
อ่า
อ่า
โอเค
เป็นคำถามที่
ทีมชาติ
ขอ
ดีมากนะครับ
ไทยใช่ไหมกำลังกำลังลุ้นอยู่ว่าทำไมไม่มีใครถามเลยนะ
ขอขอตอบได้ไหมขอตอบได้ไหมอ่ะ
อ่าพี่ตอบได้ดีตอบ
มามาจากคนนี้ครับ
โอเค ทีมชาติไทยก็คือจริงๆแล้วไม่ต้องบอกนะว่าพวกเรารักชาติหรือเปล่า ผมผม
เราด่ามันได้ไหมครับตอนนี้
เราด่านะเริ่มเริ่มจากพวกเราอ่ะชอบชอบช่วยเหลือสังคมเสร็จแล้วเมื่อเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วเราไปจัดงานคอนเสิร์ตที่เซียร์รังสิต
ที่แพร่ ที่แพร่
แล้วก็
ที่ที่แพร่ด้วยแล้วก็เราไปที่เซียร์รังสิตหารายได้
ทหารผ่านศึกโรงพยาบาลทหารผ่านศึก
ใช่แล้วก็ไปช่วยไปช่วยอ่า ทหารเนาะที่ชายแดนเสร็จเมื่ออาทิตย์ที่เมื่อเมื่อสามสี่วันที่แล้วเราก็ไปช่วยทหารผ่านศึกที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกที่วิภาวดีเลยแบบปลุกกระแสรักชาติเราก็เลยคุยกันว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเรา แถลงข่าวหรืออะไรอย่างเงี้ยเราขอตรีมเป็นธีมรักชาติธีมเป็นธงชาติไทยดีกว่าเพราะว่า มันรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยอะเนาะ ตอนนี้ก็เราถูกรังแก นะประชาชนคนไทยก็ต้องช่วยเหลือกันเองเพราะฉะนั้นเราทำหนังหรืออะไรขึ้นมาแน่นอนเราต้องรักชาติตามเป็นอันดับต้นๆอยู่แล้วนะครับก็ฝากพี่ๆนักข่าวทุกคนทุกท่านเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะฮะเราจะทำให้สำเร็จอย่างแน่นอนนะครับแม่แอลมีอะไรฝากไหมล่ะจ๊ะ
ก็เมื่อวานก็บอกตีมมารู้แล้วค่ะว่าจะมีวันนี้ พรุ่งนี้ใส่ รักชาติไทยประเทศไทยแล้วแม่ โอ้ ทหารได้ไหมชุดทหารมีเพียบเลย ก็ตกเมื่อวานนี้ค่ะน้องขี่มอเตอร์ไซค์เอามาให้ทันทีเลย
ครับ
น้องไม่รู้ว่าน้องไหนนะคะเป็นแฟนคลับก็เอามาให้
ครับ
เรียบร้อยค่ะแล้วก็มาถึงนี่ก็ใส่ใหญ่เลยคุณแม่ไม่ใช่ทาไม่ใช่ไทย
อ่าฮะ
กลัวกลัว
ควรไม่รักชาติ
ก็รายได้ส่วนหนึ่งเนาะของเรา
กดรักชาติอยู่แล้ว
อ่าฮะ
รายได้ส่วนหนึ่งเราจะแบ่งให้ที่ทหาร
พี่
อ่า
ไป
อ่า
ฮะ
ช่วยเหลือก็อาจจะเป็นมูลนิธิต่างๆสำหรับน้องแมวน้องหมาที่ยัง
ดีครับ
อ่ะ
สมควร
ดีดีแล้วดีแล้วที่พี่ที่พี่เอ๋พูดขึ้นมางั้นก็ขอตอบไปเลยนะว่าภาพยนตร์ของเราทั้งสามเรื่องเนาะอ่ะอ่ะภาพยนตร์ของเราทั้งสามเรื่อง
ค่ะ
รายได้มาดูกันเยอะๆนะถ้ารายได้ของเรารายได้ของเราดีกว่าเนาะกำไรของเราเราขอมอบให้ทหารผ่านศึกแล้วก็ช่วยทหารชายแดนทั้งสามเรื่องเลยนะฮะไม่ว่ากำไรจะมากจะน้อยนะฮะทุก
ค่ะ
ตัวทุกใบนะฮะมอบให้
กี่เปอร์เซ็นต์
นะฮะ กี่เปอร์เซ็นต์ดีเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราแถลงในวัน
จากหักค่าใช้จ่าย
หลังจากหักค่าใช้จ่ายอ่ามอบมอบช่วยเหลือทหารชายแดนแล้วก็ทหารผ่านศึกเพราะว่าพวกเราได้ไปช่วยทหารผ่านศึกที่แขนขาดขาขาดตาบอด
อ่า
รู้สึกรู้สึกแบบ มันน้ำตาไหลเองอ่ะตื้นตันว่าโอ้พวกทหารเขาทำอะไรเพื่อเรามากมายเหลือเกินนะฮะเรานอนหลับฝันดีทุกคืนเลยแต่เขาอยู่ที่ชายแดนต้องเจอกับเสียงระเบิดต้องเจอกับลูกปืนอะไรบ้างเนาะก็อันนี้ บอกไว้ตรงนี้เลยแล้วกันครับผม มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
สุดท้ายนี้เนาะก็ฝากฝากผลงานของพวกเรานะคะถ้าพวกเราไปร้องเพลงอะไรที่ไหนก็ฝาก เอฟ ซี มาร่วมบริจาคให้พวกเราด้วยนะคะ
ฝาก support พวกเราด้วยนะคะ
ครับ
ยังไงก็ฝากภาพยนตร์ทั้งสามเรื่องนี้ด้วย
ค่ะ
ปีหน้าได้ชมแน่นอนค่ะทั้งของวางเวลาและก็นาวาฝากด้วยค่ะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเลยครับต้องขอขอบคุณพี่ๆสื่อทุกท่านเลยนะครับที่
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมาก
วันนี้มาช่วยกันโปรโมทครับขอบคุณมากครับ
ครับ อุ้ย เสียงเสียงที่ดังไม่เป็นไรฝากฝากไว้อีกนิดนึง เวลาเราทำหนังหนังกว่าจะพัฒนาบทกว่าจะได้นักแสดงทุกคนทีมงานกว่าจะว่างพร้อมกันใช้เวลาครับถ้าเผื่อว่าอยากให้ไวก็ปลูกถั่วงอกกินสามวันแล้วได้กินเลยเนาะ อันนั้นอันนั้นไว ใช่แต่ถ้าเผื่อว่าจะจะเล่นหนังแสดงหนัง ร่วมกันก็อดทนรอนะฮะ อยู่ให้เป็นเรียนให้พอรอให้ได้รับรองงานเราสำเร็จแน่นอนครับ
ขอบคุณค่ะ
ถูกต้องไหมจ๊ะ
ถูกต้องจ้ะ
มีอะไรค้านไหมคะ
ทุกคนอยู่ที่ขอถ่ายภาพนิ่ง